Y no lo pudiste cumplir.
ไปพบกับบิวตี้
Yo te quería forever, pero tú me dejaste ir. Esto era forever.
เอาแฟนคลับบิวตี้อยู่ไหนแฟนคลับบิวตี้
Esto era forever. Forever. Forever.
อ่าและคนต่อไปมาไลกา
Forever.
น้องเล็กของเรานะครับมาไลกาคาน
Forever. Esto era forever.
มาเราไปเจอ
Inténtalo.
คนสวยคนต่อไปกันดีกว่า
Mi respuesta es siempre no. Uh, qué trágico,
เอาแฟนคลับชมพู
fue mágico mientras duró. Decías que era forever y no lo pudiste cumplir. Yo te quería forever, pero tú me dejaste ir. Esto era forever.
เอาแฟนคลับชมพู ไหนเสียงหน่อยเสียงหน่อย
Esto era forever. Forever.
และคนต่อไปชาลอสอสติน
Forever. Forever. Forever.
โอ้โหแฟนคลับแน่นจริงๆนะครับ
Esto era forever.
อ่ะเราไปพบกันที่คนต่อไปกันดีกว่าแฟนๆมาริมา
I think it's time.
เออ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 เฮ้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 โยกได้โยกได้โยกได้เฮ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 ้เออเออเออเฮ้เฮ้และต่อไปนูดี สับสับสับเออ เออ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออ และต่อไปครับไปพบกับชีน่า เออเออเออ เฮ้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  อ้าวขอเสียงกับไฮดี้ เจ้าแม่พลังใบของเราครับ เออ เออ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  เอาละครับและลำดับต่อ ไปพบกับ แดดดี้เสียเบิ้มและอิงฟ้า เออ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 ย่อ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 ไป เออ เออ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  เออ เอาละครับทุกคนครับขอเสียงปรบมือกับน้องของเราด้วย โอ้โห นี่ขนาดเปิดตัวยังสนุกขนาดนี้ไม่คิดว่านะครับในช่วงต่อไปจะสนุกขนาดไหนนะครับขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยและขอต้อนรับสู่ขอนแก่นอย่างเป็นทางการนะครับ อ้าวเสียงมาเสียงมาเสียงมา อ่า เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยกันดีกว่านะครับสำหรับน้องๆของเราทั้งเก้าคนนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้มาดามมาลีของเรายังติดภารกิจอยู่ยังไม่กลับมาสักทีนะ ฝากไปถึงมาลีด้วยเมื่อไหร่จะกลับเพื่อนรออยู่นะครับอ่ะโอเค เพื่อนได้ภัยแล้วกลับบ้านได้อ่ะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับงาน Grand Fan Meet นะครับที่ภาคอีสานของเราที่จังหวัดขอนแก่นรวมถึงบิวตี้ด้วยเป็น Miss Grand
ก่อนอื่นเลย <coughs> วรัญชนาระดม
เออ
มิสแกรนด์ขอน โอ้โหเสียงขอนแก่
เอ
น
อ เรียกได้ว่าบิวตี้ของเราเสมอต้นเสมอปลายนะครับ
เสมอต้นเสมอปลาย
แนะนำตัวเสียงเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นแบบนั้น <laughs>
เป็นแบบนั้นมันเรื่อยมามันเป็น
เป็นยังไงบ้างวันนี้เหมือนได้กลับมาบ้านที่จังหวัดขอนแก่นอีกครั้ง
มันคือความสุข
ครับผม
คือบ้านหลังที่สองของหนูค่ะทุกครั้งที่กลับมาที่ขอนแก่นเนี่ยจะบอกว่าทุกคนต้อนรับ พวกเราแล้วก็บิวตี้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ ขอพูดประโยคนึงได้ไหมมัน
ครับผม
อาจจะแบบว่านอกนิดนึงนะคะก็คือ คนขอนแก่นขาหนูเอามงไว้ทุกคนได้แล้วนะคะ
อ่า
ก็ ก็ภูมิใจค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ ที่ในในวันนี้เนี่ยพวกเราได้มาปิดท้ายภาคกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเชื่อว่าวันนี้พวกเราจะ เขาทำอะไรกันพวกพวกเราจะตั้งใจมอบความสุขความสนุกสนานนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเก็บเกี่ยวความสุขนี้ไว้อยากจะเอาเอาให้แบบว่าคืนนี้กลับไปอ่ะนอนฝันถึงพวกเราเป็น step by step เลยเดียวอืม
อ่า อ่าโอเคต่อไปนะครับน้องเล็กของเรานะครับมาไรกะคาน
ขอบคุณค่ะ
มาไลมาไลกะคาน Miss Grand เชียงรา
เออ
ย ขอบคุณค่ะ ก็ อยากจะ ขอขอบคุณอันดับแรกเลยนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่มาหาพวกเรา แล้วก็จริงๆแล้วมันมี ความในใจที่แบบอยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังมีแบบมากมายเหลือเกิน แต่อาจจะแบบว่า เอ่อเราไม่หมด เพราะว่ามันเยอะมาก เยอะจริงๆ
นานไหม
แล้วก็ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่า
อะไรนะครับอิงฟ้าเมื่อกี้ตอนน้องพูดอยู่อิงฟ้าพูดว่าอะไรนะครับคุณขัดจังหวะน้องเมื่อกี้มากถึงก็สะดุดเลยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
บอกว่าเล่าไม่หมดเพราะว่าจำไม่ได้
เอ็นดู ไว้ได้แกงล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะต่อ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 
ไม่เป็นไรค่ะ เสียเบิ่มแกงไม่เป็นไรอ่า
อ่า
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอย support พวกเราแล้วก็รักพวกเรา วันนี้ก็จะสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ แล้วก็จะมอบความสุขให้กับทุกคนเลย แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นครอบครัวกับทุกๆคน แล้วก็ได้มาเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับ เอาต่อไปเอาแฟนๆชมพู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้วเหรอ
ค่ะยังอาจยังยังเป็นมุกเป็นมุก
ยัง
ค่ะก็ชมพูนะคะอาทิตาพยัคฆ์มิสแกรนด์เชียงใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เห็นภาพตรงหน้าแบบนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ไม่ได้เป็นแค่ไม่ไม่เหมือนประโยคที่เขาบอกว่ากองไฟยาว แปด เมตร แต่อันเนี้ยคือกองเชียร์ยาว แปด กิโลเมตร โอ้โห ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ที่เห็นตรงหน้าคือแฟนคลับแกรนด์ล้วนๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่ามันเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับจากด้อมไหน หรือว่าเป็นแฟนคลับของใครก็ตามนะคะ วันนี้ทำให้แบบพวกเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นมันมีความสุขแล้วก็เดี๋ยวรอรับความสนุก รอรับแรงกระแทกกันได้เลยนะคะสำหรับ meet meeting เอ่อ
อ่า
meet and greet สุดท้ายครั้งนี้นะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเต็มที่แน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณชมพูนะครับ อ่ะ และต่อไปครับ แฟนๆชาลอตออสติน
สวัสดีค่ะ Charlotte Austin Miss Grand ชุมพร
เออ
ก็
โอเค ชาลอตเดี๋ยวค่อยมาพูดพรุ่งนี้นะครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้ชาลอตพูดก่อน <laughs> โอเค ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอบขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่มาแฟนมีตในวันนี้เออหลาย ๆ คนคงอาจจะไปให้ครบสี่ภาคเลยต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ แล้วก็จริง ๆ แอบซึ้งนิดนึงเมื่อกี้ตรงที่พี่ชมบอก เพราะว่าอันนี้เป็นแฟนมีตภาคสุดท้าย เป็นครั้งแรกที่เราไม่รู้ว่าครั้งสุดท้ายไหมแต่เป็นครั้งแรกที่เราแบบได้รวมตัวกันสิบคน เราไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสรวมตัวแบบนี้กันอีกไหมที่ถึงจะได้แบบว่าเจอแฟนๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เสียสละเวลามาเจอพวกเรานะคะพวกเราดีใจมากๆจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะส่งต่อความสุขความสนุกให้ทุกๆคน ให้เป็นแบบว่าเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตที่ทุกคนจะต้องจำเลยนะคะ ให้พวกเราอยู่ในความทรงจำที่ดีของทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะ ไปต่อกันที่มาริมาของเรากันดีกว่า เอ้าแฟนๆมาริมาโอ้เอออ่า อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เออ เออเอออ่ะ <laughs> เอาโอเคเชิญมาริมาเลยครับ
พี่เขากรี๊ดแต่เสียงหนูหายแล้ว
<laughs>
ก็ มาริมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อม มิสแกรนด์แพร่
อ่า
ก็แป๊บหนึ่งนะคะ ฝึกมาแล้วทีน่าสอนมาแล้ว
ว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มือนี้มา
เออให้ทีน่าพูดเลยไหม
แป๊บหนึ่ง
เออ
มือนี้มาสิมาโซ่ความเป็นอีสาน ปลุกปลุกความเป็นอีสานในโต
ผ่านไหมครับผ่านไหมชาวอีสานผ่าน
ใช่ก็มีโซ่พิเศษ ที่จะมามอบให้กับสุภุสุคน
อ่า
ก็นั่นแหละค่ะ พูดได้แค่นี้ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาหาไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพที่เชียงใหม่ที่สุราษฎร์แล้วก็ที่ขอนแก่นนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ที่มาหาเราแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าซึ้ง
ครับผม
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะที่ที่มาแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับเอาต่อไปแฟนๆหนูดี
อ่า
อ่าอ่า
ดังกันเองเนาะเนาะพอพอเดี๋ยวเหลิง พอ อ่ะ งั้นเอาเลย อ่ะ ก็สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน On Priya Naisa Mamudi Miss Grand Ansarigo and รองอันดับ สาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็ขอนแก่นนะคะสำหรับหนูถือว่าเป็นที่ที่พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าหนูได้ตำแหน่งแรกที่สำคัญที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของหนูเอง และทำให้หนูมีแรงสู้ไปจนถึงรอบ final ก็คือตำแหน่งขวัญมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ ที่มาหาพวกเราในวันนี้นะคะ <laughs> ก็พอจะรู้ตัวอยู่เนาะว่าพวกเราค่อนข้างที่จะ famous เลย แต่ว่าทุกคนก็อยากจะมาหาก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ และอยากจะบอกว่าขอนแก่นหวานเจี๊ยบขาวจั๊ว
อ่า
จริงๆอ่ะ แต่ว่าขอแรงกว่านี้อีกได้อะนะ ขอเสียงดัง ๆ ให้พวกเราทั้ง เก้า คนหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็พี่มาลีด้วย ดังกว่านี้ เอาใหม่ รักแค่ไหนกรี๊ดแค่นั้น เอางี้ดีกว่าอ่ะอันหนึ่งสองสาม อ่า ขอบคุณค่ะ แล้วพวกเราอย่างนี้นานๆนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้เยอะแยะเลยก็ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ต่อไปครับ อ้าว ขอเสียงกับทีน่าหน่อยแล้ว เออ
โอเค โอเค อ่า ยัง ยังไม่หยุดอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะ ที่น่าธนวันวิกรองอันดับสอง Miss Grand Thailand
อ่า
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะ มือนี้ก็มาขอนแก่นบ้านเกิดทินบ้านเกิดของเฮาเอง ก็อยากสิขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาในมือนี้เดี๋ยวเป็นภาษากลางเนาะเผื่อใครไม่เข้าใจก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับจากทุกด้อมแฟนแฟนคลับจากด้อมที่น่าทีใจด้วยนะคะ ตั้งแต่มารับที่สนามบิน ขอบคุณนะคะ การต้อนรับที่อบอุ่นที่มาต้อนรับพวกเราทั้ง เก้า คนเลย ตั้งแต่สนามบินคือน่ารักมาก มีกองยาวมีอะไรฉ่ำฉ่ำจริงๆ แล้วก็วันนี้ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆนะคะ ขอบคุณที่คอย support กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ตอนนี้ก็เป็น fan meet ภาคสุดท้ายแล้วก็นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้มันจะเป็นแค่เวลาสั้นๆ
อ่า
ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอเลยนะคะ
อ่าขอบขอบคุณทีน่าด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาต่อไปครับไฮดี้ เออเออเออ
สวัสดีค่ะ เอาใจหนุ่ยไปเลยจ้า ขอบคุณนะคะ ไฮดี้นะคะอแมนดาอแมนดาเจมสันรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มาที่ขอนแก่นอีกครั้งนะคะ เพราะว่าตอนเก็บตัวก็มาเป็นการมาขอนแก่นครั้งแรก อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้กลับมาเลย แล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มานะคะ แล้วยิ่งมาเจอสถานที่ที่เราเคย ประกวดเรามีแบบว่าประสบการณ์ด้วยกันการแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มาด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบซึ้งมากดีใจมากที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเป็นแฟนมีตภาคที่แบบว่าครบสี่ภาคอ่ะมันก็เป็นภาคสุดท้ายพูดภาคสุดท้ายมันก็จะแบบ sad ไงแต่ก็หวังว่าพี่วัดนะคะจะจัดขึ้นมาอีกครั้งนะคะแล้วก็ฝากพี่สปอนเซอร์ทุกท่านนะคะให้มันมีอีกครั้งได้นะคะก็ฝากด้วยค่ะเพราะว่าอยากจะมาเจอแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้อีกค่ะ รักเหมือนกันนะแล้วก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกด้อมเลยนะคะรู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆนะคะพอมาเจอกันแฟนคลับน่ารักกับพวกเราตลอดเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะแฟนคลับที่แบบว่าไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ยังมาหากันนะคะรู้สึกซึ้งมากจริงๆแล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้รักกันแบบนี้แล้วก็ส่งความสุขให้ทุกคนแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ
ขอบคุณนะครับไฮดี้อ่ะและสุดท้ายเราไปพบกับแดดดี้เสียเบิ้มและอิงฟ้า อ่ะจิ๊บโบ๊ทด้วยคนมาทุกร่างเลยใช่ไหมครับ อ่ะเชิญเลยครับ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องแก้ต่าง เลขาก่อนที่บอกว่าขอนแก่นหวานเจี๊ยบไม่จริง
อ่า
นี่ว่าขอนแก่นเนี่ยเขาแซ่
อ่า
เขาไปได้หวานนะ
ค่อนข้างจะแซ่บ
<laughs>
<laughs> ก็ ใจหายค่ะพอต้องจะต้องพูดคำว่า meeting ภาคสุดท้ายเนี่ยมันใจหายมากๆแล้วเราก็รู้ว่าหลายๆคนตามเรามาตั้งแต่ ภาคแบบช่วงแรกๆเลยนะคะตามเรามาทุกภาคเลยเหนื่อยไหมคะ <laughs> น่ารักที่สุดเราเราไม่มีอะไรจะตอบแทนทุกคนได้เลยนอกจากว่าเราจะผลิตผลงานของแต่ละคนออกมาให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่า รักทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้อมใครนะคะก็ทุกคนน่ารักอ่ะมันเหมือนหนึ่งในครอบครัวแล้วเราก็ผูกพันกับทุกๆคนเลยพูดตรงๆนะคะ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยอยากจะขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะขอเสียงปรบมือให้ต้าบอสหน่อยได้ไหมคะ ใช่ แล้วก็สปอนเซอร์ใจดีทุกท่านเลยนะคะที่มาในวันนี้ เพราะว่าถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่นะคะเราก็คงจะไม่ได้มาเจอทุกคนใกล้ชิดแบบนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราไปนานๆนะคะ สิ่งเหนืออื่นใดเลยเนี่ยมิสแกรนด์ก็คือเราอยู่กันเป็นครอบครัวท้ายยังไงไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับชื่นชอบใครก็แล้วแต่ขอให้รักเราทุกคนนะคะแล้วก็ มีอะไรมาฝากค่ะแป๊บนึง
มีอะไรครับผมอ่าอ่า
และนี่แหละค่ะคือ Miss Grand Thailand
เอ้ขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับอ่ะและที่สำคัญอีกหนึ่งบุคคลที่ขาดไม่ได้ ที่ทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ ขอเสียงปรบมือกับตาบอสของเราด้วยคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลเรียนเชิญนะครับตาบอสของเราด้านบนเวทีครับ
สวัสดีครับทุกคนอ่าขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้สุดหัวใจหน่อย
โอ้
กรี๊ดกันไป ระบายมันออกมา มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทางเซ็นทรัลด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ จัดซอกพิเศษให้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครหาเราไม่ดีก็หาไม่เจอนะฮะ เราอยู่ในซอกนะฮะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเป็นซอกที่อบอุ่น ไม่ใช่ปากหวานนะครับครบละสี่ภาค แต่เชื่อว่าการพบของทั้งสิบคนแต่หนึ่งคนไม่ได้มาในวันนี้คงไม่ได้จบเพียงแค่ภาคนี้ มันจะมีภาคพิเศษ ภาคพิสดารภาคอะไรใด ๆ อีกมากมาย นะฮะฝากน้องๆด้วยนะครับ แต่ละคนกำลังจะมีหน้าที่มากมายนะครับในทางด้านการ entertainment ทุกคน เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกคนมีความสุข เราก็มีความสุข อันนี้คือความจริง นะฮะไม่มีใครขวางกั้นสิ่งอื่นได้ ไม่มีใครที่ทำให้พวกเราดังได้ ถ้าคุณไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นรอยยิ้มเสียงหัวเราะ หรือสิ่งที่คุณมามันคือพลังของความสุขของคุณได้ออกจากบ้านแล้วมาเจอเรานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความทุกข์ไม่สบายใจหงุดหงิดใจ แฟนทิ้งทำอะไรแล้วไม่ happy ให้นึกถึงนะฮะแดดดีและทีมไว้ คุณจะค่อยๆยิ้มออกมาแล้วตามหาเราให้เจอว่าเราอยู่ที่ไหน เห็นไหมพูดดีไหมชาลอต
ค่ะ
เฮ้ย ลืมไปพูดกับดาราดัง <laughs> รู้จักชาลอตไหมครับ ดังไหม เขาได้รางวัลอะไร สาวปังแห่งปีนะฮะ เขาดังนะฮะ ผมมีสถิติ อันนี้ไม่ต้องถามเขาดังมานานแล้ว นี่นะฮะขึ้นเครื่องบินมาผมนั่งแถวแรกเขาต้องเดินทุกคนเขานั่งเขานั่งแถวสองทุกคนที่เดินผ่านมาคุณป้าคุณตาคุณยายผมไม่รู้ว่าไม่สนรู้จักชาลอตไหมครับรู้จักชาลอตไหมครับรู้จักชาลอตไหมครับ รู้จักทุกคนยกเว้นคนสุดท้ายไม่รู้เป็นไรเขาเดินผ่านไปเลยคนเดียว ไม่รู้เขารู้จักหรือเปล่า เธอเฟมัสมากจริงๆขอบคุณทุกคนนะครับบอกตรงๆว่าทุกคนจินตนาการทั้งเก้าคนนี้ ก่อนที่จะเฟมัสก็คือคนปกติของทุกคนผมว่าแรงบันดาลใจของทั้งเก้าคนจะทำให้ทุกคนฮึกเหิมในชีวิต โอกาสและก็สิ่งที่ทุกคนจะต้องพยายามคือต่อสู้กับตัวเองเอาชนะเราเป็นเพียงประตูบานเล็กๆที่เปิดโอกาสแต่ความสามารถเป็นของคุณเพราะฉะนั้นนะครับ support น้องๆทุกๆคนด้วยตุลาคมก็จะไปอินโดนีเซีย มาริมาก็จะไปอยู่มาเลเซีย คุณไฮดี้ก็จะไปอยู่อียิปต์แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคนนะครับเดือนปลายเดือนกันยาต้องไปอัลบาเนียไปยุโรป ไม่รู้ตรงไหน แล้วก็พยายามจะส่งออกซะให้หมดจะไปไหนก็ไปไปไป พูดนานหน่อยนะฮะบอกตรงๆชนะไม่ชนะไม่ซีเรียสเวทีเราไม่เคยกดดันจะต้องไปเอามงที่เท่าไหร่มาจะต้องเป็นอะไรชีวิตอย่าไปกำหนดเขาเยอะ ชีวิตต้องเป็นของเขาเพราะฉะนั้นได้อะไรมาไม่ได้อะไรมาไฮดี้ไม่ต้องกดดันเธอตกรอบแรกพี่ก็ดีใจ เธอได้มงพี่ก็ดีใจ คนเราไม่ต้องไปซีเรียสสำคัญอยู่ก็คุณคือใครคุณทำให้คนเขาเห็นคุณค่าคุณพอหรือไม่ถ้าไม่ได้มงเดี๋ยวพาไปสำเพ็งซื้อให้ใหม่อีกอันหนึ่ง โอเคนะ เวทีเราไม่ซีเรียสมงไม่สำคัญเท่ากับความ famous นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแป้งด้วยบิงไว้ขอบคุณทุกคนถ้าไม่ได้พูดชื่อนะครับขอบคุณจริงๆถ้าไม่มีเงินของท่านพวกเราก็ไม่สามารถหลั่นล้าได้ขนาดนี้ ฝากคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนด้วยนะครับหกสิงหาคมถ้าใครไม่ได้ดูบอกเลยว่าพลาดอย่างแรงนะครับเพราะว่าน้องทุ่มมากเกือบสามสิบเพลงตอนนี้น้องกำลังท่องเพลงเกือบสามสิบถอยมาเพลงที่หนึ่งเหมือนสวดชินบัญชรถอยหน้าถอยหลังอยู่ตอนนี้ นะครับไปลุ้นว่าจะจำได้หมดไหมนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้อิงฟ้าที่ เอ็ม จี ไอ ด้วยนะครับจะต้องไปเจอคู่แข่งที่น่ากลัวเยอะแยะแต่เชื่อว่าน้องคงมีพลังนะครับเวทีเรายุติธรรมเสมอนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยสนิทกันเราต้องชนะถ้าไม่พิสูจตัวเองนะฮะจนเป็นที่น่าพอใจยังไงก็แล้วแต่นะฮะผลงานก็ต้องอยู่ที่ตัวน้องด้วย support น้องให้เต็มที่นะครับแล้วก็ เดือนหน้าเราจะมีการเปิดกล้องอาจจะมีบวงสรวงนะครับเป็นยูริซีรีส์เรื่องใหม่ของวงการบันเทิงในเมืองไทยอย่าลืมเป็นส่วนหนึ่งของเรา นิดนึงก็เราอุ้ยโทษ ไปโดนอะไรเขาไม่รู้ บวงสรวงก่อนทุกทุกคนเตรียมตัวไว้นะ เธอก็ใจเย็นๆหน่อยสิ จะเป็นการบวงสรวงไม่เหมือนชาวบ้าน ชาวบ้านบวงสรวงกลางวันเราจะบวงสรวงกลางคืน และอย่าลืมนะครับยี่สิบเอ็ดธันวาคม Happy Birthday ชาลอตเราต้องไปร่วมกันที่โชว์ดีซีช่วงเช้าเราไม่ว่างเรานิมนต์พระมาช่วงหนึ่งทุ่ม เจ็ดเจ็ดรูปเยอะไปประหยัดตังค์เราเหลือสี่รูป อาหารโต๊ะจีนมากไปเราเหลือกระเพาะปลาคนละถ้วย ขำๆนะฮะอยากให้ทุกท่านมีความสุขทั้งหมดทั้งมวลเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นความสุขกับทุกคนขอบคุณอีกครั้งจากหัวใจนะครับวันนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายวันนี้เป็นครั้งที่กลับมาขอบคุณชาวขอนแก่นอย่างเป็นทางการนะครับที่ เรามาอยู่กันที่นี่สิบสองวันมีความสุขเหลือเกินกลับมาแล้วมองไปหอใหญ่ยังนึกถึงวันที่แบบสับสับสับนะฮะเธอก็ได้รางวัลไปนะฮะหนูดี รู้สึกโมเมนต์ของทุกคนที่แบบ มันลุ้น ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับชาวขอนแก่นและทุกๆคนด้วยที่มา support กันนะครับอยากให้อยู่เคียงข้างกันตลอดไปหนักนิดเบาหน่อยอาจจะไม่ทั่วถึงต้องกราบขออภัยด้วยแต่ที่แน่ๆถ้าทุกคนมีความสุขอันนี้จริงๆครับเราจะมีความสุขเป็นเพื่อนคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณวัฒน์ด้วยนะครับ
แล้วก็
ครับผม
สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะพวกหนูก็มีอะไรอยากจะบอก
อ่า
ไม่ต้อง
บอส <laughs> หนึ่งกล่องกะ
ไม่ต้องรักไม่ต้องรัก
อ่า
โอ้ย จะไปไหนก็ไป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 อนุญาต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 เพราะเดี๋ยวเธอต้องซ้อมคอนเสิร์ตหนักแล้วอ่ะอนุญาต
หนู
ครับ
ขอบคุณนะครับอ้าว
ทุกคนพูดพร้อมกันได้ไหมคะหนึ่งกล่องก้ามหนูรักป้าป๊านะ
โอเคเจอกันที่ไหนนัดกันใน ไอ จี แล้วกันโอเคไปไปขอบคุณครับ
ครับผม อ่ะเชิญพี่ว่ายังอยู่ต่อเดี๋ยวร่วมถ่ายภาพกันสักนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวได้ว่าเป็นภาพความประทับใจนะครับแน่นอนว่าภาคสุดท้ายกันแล้วนะครับที่จังหวัดขอนแก่นอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญ